ค่ะนักเรียนจากโจทย์ข้อนี้นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมดุลการหมุนนะคะเป็นเรื่องของสมดุลการหมุนหรือก็คือโมเมนต์นั่นเองจากโจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าคานอันหนึ่งมีน้ำหนักสม่ำเสมอยาว1เมตรนะคะยาว1เมตร วางอยู่บนที่รองรับตรงจุดกึ่งกลางดังรูปนะคะวางอยู่บนที่รองรับก็คือจุดนี้เป็นจุดหมุน นะคะตรงตำแหน่งครึ่งหนึ่งก็คือ50เซนติเมตรนะคะและมีน้ำหนัก10นิวตัน30นิวตันแขวนอยู่ที่จุดกและคอตามลำดับนะคะเพราะฉะนั้นไอเนี่ยก็คือ10นิวตันน้ำหนัก10นิวตันนะคะแล้วก็30นิวตันแขวนอยู่ที่จุดก และจุดคอดังรูปตามลำดับจงหาว่าจะต้องนำวัตถุหนักเท่าไรหนักเท่าไร ก็คือถามเวทซึ่งเวทเนี่ยก็คือเป็นแรงอย่างหนึ่งนะคะแรงโน้มถ่วงของโลกมาแขวนที่จุดขอไข่ก็คือจุดเนี้ยค่ะ คานจึงจะอยู่ในแนวระดับคำว่าคานอยู่ในแนวระดับก็คือคานสมดุลนั่นเองมีสมดุลของการหมุนนั่นเองคราวนี้หลักสมดุลของการหมุนก็มีอยู่ว่าผลรวม ของอะไรคะของทอร์กหรือของ โมเมนต์ นะคะในทิศทวนเข็มนาฬิกาจะเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ในทิศตามเข็มนาฬิกาวันนี้นักเรียนบางคนนะคะบางคนก็อาจจะยังดูไม่ออกอันไหนทวนเข็มนาฬิกาอันไหนตามเข็มนาฬิกาจากภาพเนี่ยแขวนน้ำหนัก10นิวตันไปเนี่ยกับไอ้ วัตถุที่เราจะหาค่าเนี่ยก็คือมันจะทำให้เกิดโมเมนต์ในทิศเนี้ยค่ะ มันก็คือทิศ ทวนเข็มนาฬิกานั่นเองใช่ไหมคะนาฬิกาเป็นแบบนี้ค่ะ12 6ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่านาฬิกาก็ต้องเคลื่อนที่ลงมาตามแนวนี้แต่ถ้าเกิดว่าไปย้อนแบบนี้ค่ะย้อนลงมาแบบนี้มันก็คือทิศทวนเข็มนาฬิกานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ที่ตำแหน่งกอไก่แล้วก็ตำแหน่งขอไข่เนี่ยก็จะเป็นแรงที่ทำให้เกิดโมเมนต์ในทิศทวนเข็มนาฬิกาส่วน30นิวตันที่แขวนไว้ตรงนี้ก็จะทำให้เกิดโมเมนต์ในทิศตามเข็มนาฬิกานะคะคราวนี้โมเมนต์มีหลักว่ายังไงก็คือแรงคูณระยะทางนะคะโมเมนต์เนี่ยหาได้จาก แรงคูณแบบเวกเตอร์นะคะคูณกับระยะทาง นะคะระยะทางตรงไหนก็คือระยะที่ตั้งฉากนะคะจากจุดหมุนเนี่ยไปยังแนวแรงคราวนี้มาดูแรง10นิวตันเนี่ยทิศของแรงก็ทิศดิ่งลงแบบนี้ใช่ไหมคะระยะทางเนี่ย ระยะทางจากแนวแรงตรงนี้ก็วัดตั้งฉากเลยแรงมันลงระยะตั้งฉากก็คือไปทางขวาเนี่ยค่ะลากมาจนถึงจุดหมุนคราวนี้เขาบอกคานเนี่ยมันยาวเมตรหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้10 20 30 40 50เนี่ยก็คือสเกลในหน่วยอะไรนั่นเองคะในหน่วยเซนติเมตรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น ตรงตำแหน่งกอไก่เนี่ยตรงตำแหน่ง10นิวตันของกอไก่เนี่ยก็คือ ก็จะให้เป็น F เป็นแรงที่จุดกอไก่นะคะแล้วก็คือระยะที่เราลากด้วยเส้นสีแดงเมื่อกี้เนี่ยก็คือเป็นระยะ R1 เลยละกันนะคะเป็นระยะ R1 คราวนี้ ก็จะได้ว่า โมเมนต์ทวนวงเล็บที่1นะคะก็จะมี F โทษ เดี๋ยวนะตรงนี้ครูให้เป็น R ของกอไก่นะคะ R ของกอไก่ อันนี้ก็จะเป็น F กอไก่ คูณกับอะไรคะคูณกับ R กอไก่ นะคะแล้วก็ต้องบวกด้วยอะไรคะมันมี2ชิ้นไงคะมี2ชิ้นที่อยู่ทางฝั่งทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยก็คือ F ที่จุดขอไข่ใช่ไหมคะจุดขอไข่นะคะคูณด้วยระยะ R ที่จุดขอไข่เท่ากับโมเมนต์ตาม ก็คือมีชิ้นเดียวมีชิ้น30นิวตันเนี่ยชิ้นเดียวก็คือ F ที่จุดคอควายคูณกับ R คอควาย วันนี้ F กอไก่แรงใช่ไหมคะเราก็ได้และแรงซึ่งเกิดจากน้ำหนักเนาะน้ำหนัก10นิวตันน้ำหนัก10นิวตัน น้ำหนักมันก็คือเวทมันก็คือแรงโน้มถ่วงก็แทนค่าเข้าไป10คูณด้วย R กอไก่จากภาพเนี่ยคือ50เซน50เซนก็คือ50หารด้วย100ใช่ไหมคะเพื่อที่จะทำเซนติเมตรให้กลายเป็นเมตร คราวนี้ที่ตำแหน่งขอไข่เนี่ยแหละค่ะที่เราไม่รู้ว่าจะเอา F ขอไข่เนี่ยเวทเนี่ยไปแขวนเนี่ย ด้วยน้ำหนักเท่าไรดีก็ แทนด้วยค่าที่เป็นตัวแปรเป็น F ขอไข่คราวนี้ระยะ R นี่ระยะ R ก็จะต้องลากจากจุดนี้ นะคะทิศของแรงเนี่ยลงมาในแนวดิ่งแบบนี้ใช่ไหมคะ R ก็ลากตั้งฉากไปเหมือนกันตรงจุดนี้อันนี้ก็จะเป็น R ของขอไข่ซึ่งก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง20มันห่างจากจุด50เท่าไหร่ล่ะก็คือ30เซนติเมตรใช่ไหมคะ30เซนติเมตรก็เป็นคูณด้วย30ส่วน100นะคะเท่ากับ F ที่ตำแหน่งคอควายก็คือกี่นิวตันคะ30นิวตันคูณด้วยระยะ R ระยะ R ก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง100ใช่ไหมคะทิศของแรงดิ่งลงแบบนี้ ก็วัดตั้งฉากไปเลยอันนี้ก็คือระยะ R ของคอควาย มาถึงจุดหมุนก็คืออยู่ที่ตำแหน่ง100มันห่างจาก50เท่าไหร่ก็50เซนติเมตรนั่นเองนะคะ50เซนติเมตรก็คูณด้วย50หารด้วย100นะคะแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็กลายเป็น10คูณด้วย 0.5 วงเล็บแรกบวกกับอันนี้ก็คือ f ขอไข่เนี่ยไปคูณกับ30หาร100ก็คือ 0.3 ใช่ไหมคะก็คือ 0.3 f ขอไข่ เท่ากับ30คูณด้วย 0.5 นะคะ อันนี้ก็เป็น 5 บวก 0.3 F ที่ตำแหน่งขอไข่ อันนี้ 30 คูณ 0.5 ก็ได้ 15 เพราะฉะนั้นเราก็จะย้าย 5 เนี่ยไปลบออกจากฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเหลือ 0.3 F ขอไข่เท่ากับ 15 ลบ 5 นะคะ ก็เหลือ 10 หารย้ายเอา 0.3 ตัวเนี้ยไปหารใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่ากับ 33.33 นิวตันนั่นเอง ก็คือหมายความว่าไอ้ตรงที่เป็นสัญลักษณ์ question mark เนี่ยก็คือจะต้องแขวนน้ำหนักอะค่ะ แขวนน้ำหนักก็คือแรงโน้มถ่วงเนี่ยที่จุดขอไข่เท่ากับ 33.33 มัน 33 ซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ นิวตัน คานจึงจะ balance นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบนั่นเองนะคะ